สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพามารับของฟรีอีกสองอย่างนะคะ นั่นก็คือเสื้อกีฬานะนี่นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่มันมีของที่น่าเก็บสะสมมากเลยนั่นก็คือนี่เอง ยานเอเลี่ยนนะคะ นี่ทุกคนน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลย ก็จะมีเอเลี่ยนอยู่สองตัวนะคะอยู่ข้างบนนะคะมันน่าจะเป็นอยู่แบบอยู่ตรงหัวเราอะค่ะทุกคนนี่น่ารักอยากได้มากทุกคนของสองชิ้นนี้นะคะ ก็อยู่ใน map Man City Blue Moon นะคะ นี่เข้าไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่ห้วงอวกาศนะคะ เป็นดวงจันทร์สีฟ้านั่นเองคลิกเลย ตอนนี้นะคะพี่ได้ลงสู่พื้นของผิวดวงจันทร์แล้วทุกคน ดวงจันทร์สีฟ้านะคะนี่ทุกคน แบบนี้นะคะเราก็จะเดินกันช้าๆ เหมือนมันไม่มีสูญญากาศนะคะ ก็ไปดูที่ quest เลยนะคะ กิจกรรมนะคะก็จะมี quest ต่างๆ ให้เราทำนะคะ เราก็ต้องเก็บเหรียญที่มันอยู่ภายในเกมนี้นะคะ ช่องเหรียญก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเหรียญแมนเชสเตอร์นะคะนี่ทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มีอยู่ศูนย์เหรียญนะคะ ถ้าเราเก็บได้ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ เราก็จะได้ปลดล็อกยานอวกาศนั่นเอง ชึบนี่นะคะโอ้โหเลื่อนลอยแบบวิ่งได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้คือ City Store นะคะ ถ้าเราเข้าไปในนี้เราก็จะปลดล็อกเสื้อนะคะ นี่ทุกคน แค่เราเข้าไปใน City Store ตรงนี้นะคะ เราก็จะปลดล็อกเสื้อทันทีเลยนะคะ ในแบบนี้นะคะก็จะมีเหรียญนะคะให้เราเก็บแบบนี้ โอ้โห มันจะเก็บได้ไหมเนี่ย <laughs> มันอาจจะควบคุมตัวได้ช้าหน่อยนะคะ มีเกมให้เล่นอะไรพวกนี้นะคะ เราก็เก็บไปนี่ได้ร้อยเหรียญแล้วทุกคน เราอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็เคลื่อนที่ช้าเนาะ มันก็จะบอกนะคะ มี quest นี่นะคะทุกคน ทุกคนมีเหรียญสีทองด้วย เอ้ยจะถึงไหมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เอ้ยชิดีนะคะ เหรียญสีทองก็จะได้สิบเหรียญใช่ไหม ถ้าเหรียญแบบนี้จะได้แค่หนึ่งเนี่ยหนึ่งเนาะ อันนี้เหมือนให้เราตอบคำถามนะ เออพี่ก็กดมั่วๆนะแมนซิตี้ <laughs> มั่วๆเหมือนได้มาสิบเหรียญ อันนี้ก็เหมือนให้ลอง item นะทุกคน มาลอง item แล้วก็ได้มาเท่าไหร่อะห้าสิบปะ ใช่ไหม ลอง item ได้มาห้าสิบนะคะ แล้วก็มีแบบเอ่อ quest อื่นๆเพิ่มขึ้นมาให้เรื่อยๆนะคะ Play Match of Moon Ball ถ้าได้เสร็จก็จะได้อีกร้อยเลยนะ ตอนนี้ก็ลองเริ่มเล่นเกมดูนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่พี่เมื่อกี้พี่วิ่งชนเข้าประตูตัวเองใช่ไหม แกจะเลี้ยงมาทางนี้สิเลี้ยงไปทางนู้นสิ อีกทีมชนะไปแล้วทุกคน อ่า ได้ร้อยหนึ่งแล้วนะคะ จบแมตช์แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นคำถามนะคะ โอ้ได้เพียบเลยทุกคน มาตอบคำถามตรงนี้นะคะ ก็จะได้ร้อยห้าสิบนะคะ ตรงนี้เนาะ เหลืออันนี้ อันนี้ทำตรงไหนเนี่ย อ๋อ คือตรงนี้ ได้แล้วใช่ไหมได้ quest แล้วทุกคน ได้ quest ตอบคำถามเมื่อกี้แล้ว เอาไปแปลมาแล้วเขาบอกว่าให้เยี่ยมชมเครื่องจำลองการเตะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้เหรอ มันบอกว่าเปิดสิบหก มันเข้าไม่ได้อ่ะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้นะพี่ก็โดดเก็บเหรียญนะคะ <laughs> พี่ก็โดดไปมาอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่ามีเหรียญ อ่า ที่มันได้สิบเหรียญอยู่นะคะ ใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวรอเหรียญทองมาเหรียญเดียวก็จะครบหนึ่งพันเหรียญแล้วนะคะ ก็จะได้ยานอวกาศแล้ว มาแล้ว นี่ครบแล้วทุกคน ปลดล็อกไปแล้วนะคะ อี ได้ยานอวกาศแล้วนะ อุ๊ยได้เหรียญเพิ่มไหมหรอ ก็จะได้พันเหรียญเลยทุกคน มาปลดล็อกแล้วนะคะ อีดีใจจังกว่าจะเล่นครบนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เสื้อแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยานเอเลี่ยนนะคะ นี่ได้แล้วอ่าตอนนี้เข้ามาในสโมสรแล้ว เป็นไงทุกคน นี่ได้เสื้อนะคะ อ่า พี่ใส่เสื้อตัวในมันทับกับเสื้อตัวในด้วย นี่แล้วก็ยานเอเลี่ยนนะคะ มีน้องสองตัวนะคะ อยู่ในนี้นะคะ มันก็จะตั้งอยู่บนหัวเราเลย นี่ทุกคน น่ารักไหมคะอ่ะถ้าใครอยากได้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นในแบบนี้กันนะคะ มาหาเสื้อแล้วก็ยานอวกาศของเอเลี่ยนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีธงด้วย แต่ว่ามันยังไม่เปิดหรือรับไม่ได้ยังไงนี่ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพี่ไปดูของชาวต่างชาติมาเขาบอกมันมีธงด้วย แต่มันยังรับไม่ได้เนาะ เหรียญก็สะสมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อต้องมาใช้ในการแลกธงนะแค่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า น่ารักจัง ไปเตะบอล <laughs> ออกมาก็แบบสูญญากาศเลยนะฮะ กระโดดตรงที่มีแบบลมแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราโดดได้สูงขึ้นนะ แล้วก็คลิกกระโดดสองทีนะคะ มันก็จะพุ่งแบบนี้เลย นี่แบบนี้